สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลานเซียนหยูพูดด้วยความโกรธว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คุกเข่าลง ทำไมเจ้าคนบ้ายังไม่กลับมาอีก เขาเลือกอะไร ความเร็วใช่ไหม เฉินเล่ยส่ายหัว และพูดขึ้นว่ามันไม่ใช่ความเร็ว เขาเลือกตัวเลือกที่ค่อนข้างไม่เป็นที่นิยม มันเรียกว่าเต็มใจสู้ เต็มใจสู้งั้นเหรอ ใบหน้าของจีหงบินจริงจังขึ้นมาทันใด ทำไมเขาถึงเลือกสิ่งนี้ เฉินเล่ยกล่าวว่า เขาได้ยินมาจากคนอื่นๆว่าคนที่อ่อนแอสามารถเลือกตัวเลือกที่เรียกว่าเต็มใจสู้ เดิมทีเขาต้องการเลือกความเร็ว แต่สุดท้ายเขาก็เลือกสิ่งนี้ หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัยว่า อาจารย์จี เกิดอะไรขึ้นกับตัวเลือกเต็มใจสู้ มีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ จีฮงบินพูดด้วยเสียงทุ้มว่า ไม่มีอะไรผิดปกติ คำกล่าวนั้นถูกต้องเช่นกัน ผู้ที่มีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอ สามารถที่จะเลือกตัวเลือกนี้ได้ ในการต่อสู้ของวิญญาจารย์ พรสวรรค์ไม่ได้หมายถึงทุกสิ่งและไม่ใช่ ว่าไม่มีทางที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งได้ ด้วยความพยายามของตัวเองคนเหล่านี้ มีพลังที่แข็งแกร่งโดยไม่มีข้อยกเว้นดังนั้น จึงมีตัวเลือกในการประเมิน เต็มใจสู้ แต่ทว่าการประเมินนั้นก็เป็นสิ่งที่หายากที่สุดเช่นกัน แน่นอน มันจะได้ผลดีถ้าผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าล้มเหลว ก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวนำไปสู่การล่มสลายของเจตจำนงของตัวเอง ตั้งแต่ความชะงักงันในการฝึกฝน ทำให้ยากที่จะก้าวหน้าได้ ไปจนถึงอันตรายถึงชีวิตที่เลวร้ายที่สุด ข้าไม่ได้คาดหวังว่าหลิวเฟิงจะเลือกสิ่งนี้ มันเป็นความประมาทเลินเล่อของข้าโดยทั่วไป จิตตานุภาพจะไม่มั่นคง จนกว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่และเขาอายุเพียง สิบสอง ปี น่าจะมีไม่กี่คนที่เลือกสิ่งนี้ หวังว่าเขาจะผ่านไปได้ ในเวลานี้หลิวเฟิงกำลังนอนอยู่บนพื้นของเวที เขากัดฟันและใช้มือขวาพยุงร่างกายแทบไม่ไหว ลุกขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้ง นี่ไม่ใช่ห้องโดยสารจำลอง แต่เป็นสนามกีฬาจริง และยืนอยู่บนสังเวียนตรงข้ามกับเขาคือ เสี่ยวฉี เสี่ยวฉีมองหลิวเฟิงอย่างเฉยเมย ซึ่งพยุงตัวเองขึ้นจากพื้นแทบไม่ได้ แววตาเต็มไปด้วยอารมณ์ฉายแวว ในเวลานี้ฐานะของหลิวเฟิงสามารถอธิบายได้เพียงอย่างเดียวว่า เป็นเรื่องน่าเศร้า แขนซ้ายของเขาห้อยอยู่ข้างลำตัว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าหัก เช่นเดียวกับขาซ้ายของเขา ทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือด และมีเลือดมากมายนับไม่ถ้วน รอยแผลเป็นบนร่างกายของเขาแม้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาก็ยังลุกขึ้น หน้าอกด้านขวายุบเล็กน้อย และกระดูกอกก็หักหลายแห่งเช่นกัน สำหรับเด็กที่มีอายุเพียง สิบสอง ปี อาการบาดเจ็บนั้นค่อนข้างสาหัสอยู่แล้ว และหากไม่รุนแรงก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ เราไม่เห็นว่าเขาเพิ่งลุกขึ้น และเสียงหายใจก็รุนแรงเหมือนเสียงสูบลม นี่เป็นการระเบิดอย่างแน่นอน แต่ด้วยเหตุนี้ เขาจึงสามารถยืนหยัดได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งทำให้เสี่ยวสีขยับเล็กน้อย เจ้าอ่อนแอเกินไป เจ้าทำไม่ได้ เสี่ยวฉีพูดด้วยความเสียใจ หลิวเฟิง จับหอกมังกรขาวไว้แน่นด้วยมือขวาที่เปื้อนเลือดของเขา พยุงร่างกาย ใบหน้าของเด็กชายเต็มไปด้วยความดื้อรั้น ข้า ข้าทำได้ ข้ายังสู้ได้ ไม่มีความเจ็บปวดใดๆในร่างกายของเขา หลิวเฟิงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า พลังของเขากำลังจะหมดลงอย่างรวดเร็ว และพลังวิญญาณของเขาใกล้จะหมดลงแล้ว เมื่อเขาล้มลง เขาไม่อยากจะลุกขึ้นอีกเลย เขาอยากจะนอนลงอย่างนั้นจริงๆ แต่ทว่าความเชื่อมั่นในใจของเขาก็สนับสนุนเขาในที่สุด นับตั้งแต่เข้าสู่ชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง เขาและเจ้าอ้วนเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในระดับสุดท้ายของชั้นเรียน แต่ในเวลานั้นเขายังคงกัดฟันและยืนการ เขาเข้าใจว่าแม้ในตอนท้าย ทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้ในชั้นเรียนเยาวชนพลังสูง แตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง แต่ทว่า เขาจะไม่มีวันลืมว่าอารมณ์และความรู้สึกแบบไหน ตอนที่เขาถูกเพื่อนร่วมชั้นดูถูกเหยียดหยาม และถูกปฏิบัติเหมือนขยะที่ทุกคนจะต้องกำจัดทิ้ง ในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งการมาถึงของหลานเซียนโหยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปด้วยความช่วยเหลือของเขาเพียงลำพัง หลิวเฟิงและเฉียนเล่ยเหมือนได้เกิดใหม่จากที่สุดท้ายเป็นที่หนึ่งในชั้นเรียน แม้ว่าหลิวเฟิงจะไม่ได้พูดแต่จริงๆแล้ว เมื่อพวกเขาได้อันดับหนึ่งในชั้นเรียนเป็นครั้งแรก เขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นๆ เขาชอบความรู้สึกที่ได้เอาชนะทุกคน พรสวรรค์ของเฉียนเล่ยดีกว่าเขาจริงๆ ด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้พิเศษและพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม สิ่งเดียวที่หลิวเฟิงสามารถพึ่งพาได้ คือความเร็วของเขา แต่วิญญาจารย์ประเภทโจมตีว่องไวคนใดที่ไม่เร็ว ดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลิวเฟิงได้ทำงานอย่างหนักในการฝึกฝน ใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการฝึกฝน หลานเซียนโหยมีจีหงบินและหยินแทนฟานคอยแนะนำเขา เนื่องจากความสามารถที่โดดเด่นของเขาแต่เขาไม่มี สิ่งที่เขาพึ่งพาได้ก็คือความพยายามของเขาเอง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่โรงเรียนสื่อไดเคอร์ จากเวลาที่ช่วงการทดสอบส่วนบุคคลมาถึง เขารู้ว่าเขาไม่สามารถพึ่งพาหลานเซียนอยู่ได้อีกต่อไป หากเราต้องการอยู่ในโรงเรียนสื่อไดเคอร์ เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ดังนั้น เมื่อเลือกเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเขาจึงรังเล แน่นอนว่าเขาควรจะเลือกความเร็ว แต่เช่นเดียวกับหลานเซียนอยู่ที่ถูกกระตุ้น เขาก็แค่คิดถึงมัน และรู้สึกว่าในบรรดาผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งราวกับป่า ความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณที่สองของเขายังน้อยกว่า ความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณที่สาม และความเร็วของเขาสามารถนำพาผู้อื่นได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ ข้อได้เปรียบของพลังวิญญาณมีผลอย่างมากต่อความเร็ว ในที่สุดเขาก็เลือกจิตตานุภาพ เขาไม่รู้ว่าการทดสอบของจิตตานุภาพคืออะไร แต่ทันทีที่เขาเลือกมัน เขารู้ว่าไม่ว่าสิ่งทดสอบจะเป็นอะไรก็ตาม เขาต้องอดทน มีเพียงการยืนหยัดเท่านั้น ที่จะทำให้เขามีโอกาสผ่านการทดสอบ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่แข็งแกร่ง พลังวิญญาณของเขาก็ไม่แข็งแกร่ง และความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาก็ไม่แข็งแกร่งพอ แล้วทำไมโรงเรียนซือไดเคอร์ถึงต้องยอมรับเขา อาศัยการอดทนนี้เท่านั้น ในขณะนี้มีเพียงความหลงใหลเพียงด้านเดียวที่สนับสนุนความในใจของเขา และนั่นคือการอยู่กับร้านเซียนอยู่และเฉียนเล่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ และเป็นสมาชิกของโรงเรียนซือไดเคอร์ ดวงตาของเหลวเฟิงเป็นสีแดงเล็กน้อย เขาออกแรงที่ขาข้างหนึ่งและพุ่งเข้าหาเสี่ยวฉีอย่างดุเดือด เขายิงหอกมังกรขาวในมือของเขาและมังกรขาวก็รับมัน เสี่ยวฉียกมือขึ้นและสะบัดปลายหอกมังกรขาว ทักษะวิญญาณของเขากระจัดกระจาย และแม้แต่ปลายหอกมังกรขาวก็หักเหลวเฟิง ซึ่งกำลังต่อสู้ด้วยขาข้างเดียว ไม่สามารถยืนนิ่งได้ และในทันทีก็บินกลับหัวและตกลงสู่พื้นอย่างแรง การตกลงมานั้นหนักมาก และกระดูกที่หักตรงหน้าอกดูเหมือนจะทะลุเข้าไปในปอด เลือดคำหนึ่งพ่นออกมาจากปากของเหลวเฟิง และดวงตาของเขาก็กลายเป็นสีดำ ทนไม่ไหวแล้ว อดใจไม่ไหวแล้ว เฉียวฉีก้าวไปข้างหน้า มาที่ด้านข้างของเหลวเฟิง เหยียบขาที่ไม่หักของเขาและพูดอย่างราบเรียบ ถ้าเจ้ายังลุกขึ้นได้ ข้าจะถือว่าเจ้าสอบผ่าน ขณะที่พูดเขาก็ก้าวลงอย่างรวดเร็วด้วยปลายเท้าหลิวเฟิงร้องลั่น ร่างกายท่อนบนของเขายกขึ้นเล็กน้อย กระดูกสะบักของเขาแตกเป็นเสียงเสียงและความเจ็บปวดที่รุนแรงเกือบทำให้เขาเป็นลม ทั้งร่างกระตุกอย่างรุนแรงอย่างช่วยไม่ได้และเลือดคำใหญ่ก็สำรับออกมาจากปากของเขา ในขณะนี้จู่ๆความคิดก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา มันคุ้มไหม มันคุ้มค่าจริงๆงั้นเหรอ เราจะตายไหม เรากำลังจะตายงั้นเหรอ ขาของเขาหมดความรู้สึกใช่ มันไม่เจ็บปวดอีกแล้ว อาจเป็นเพราะความเจ็บปวดที่รุนแรง ร่างกายได้ป้องกันตัวเองแล้วในเวลานี้มันชาไปหมด แต่ก็ไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งร่างของเขา สิ่งเดียวที่ขยับได้ ใช่ แขนขวาข้างเดียว เขาเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เต็มใจ ดวงตาของเขาเป็นสีแดงเลือดอยู่แล้ว เขาไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ของเฉียวซีได้อย่างชัดเจนอีกต่อไป เขามองเห็นได้เพียงร่างที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างคลุมเครือ แต่ในใจของเขา คำพูดที่เฉียวซีกล่าวก่อนหน้านี้ สะท้อนชัดเจน ยืนขึ้น ตราบเท่าที่เราสามารถยืนขึ้นได้ เราจะผ่านการทดสอบ สู้เพื่อตัวเองก็คุ้ม อะไรจะไม่คุ้ม ข้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ข้าอยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง อยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ ข้าอยากจะตามทันเซียนหยู และอยากอยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ เขากระอักเลือดออกมาอีกสองคำ ภายใต้เวทีจางเฉินหยูเดินเข้ามาพร้อมกับขมวดคิ้ว มองเฉียวสีอย่างสงสัย และพูดบางอย่างกับเขาอย่างเงียบๆ เฉียวสีส่ายหัวเล็กน้อยไปที่เธอใช่ ตอนนี้อาการบาดเจ็บของเหลียวเฟิง เป็นอันตรายต่อชีวิตของเขา แต่ยิ่งเขามีขีดจำกัดเขายิ่งสามารถกระตุ้นศักยภาพของร่างกายมนุษย์ได้มากขึ้น และเขายิ่งสามารถมองเห็นคุณภาพดั้งเดิมของคนคนหนึ่งได้มากขึ้น หลิวเฟิงเคลื่อนไหว เขาผลักแขนขวาอย่างแรง และมีเพียงแขนขวาเท่านั้นที่สามารถขยับได้ เขากำลังนอนหงายอยู่ในเวลานี้ และการพลิกตัวที่ง่ายที่สุดในวันธรรมดานั้น ยากมากในเวลานี้ ร่างกายที่ค่อนข้างผอมของเขาแทบจะดิ้นรนทุรนทุราย พยายามพลิกตัวทีละนิด เฉียวฉีเฝ้ามองจากด้านข้าง จ้องมองใบหน้าของเขา โดยเฉพาะดวงตาของเขา แม้ว่าดวงตาของเหลียวเฟิงจะพร่ามัวในเวลานี้ แต่เฉียวฉีก็เห็นความแน่วแน่ในดวงตาของเขา มันเป็นความเชื่อที่แน่วแน่ เขาเคยเห็นสิ่งนี้ในคนจำนวนมากมาก่อน โรงเรียนซือไดเคอร์ ไม่ขาดคนที่มีความเชื่อมั่นแน่วแน่อย่างแน่นอน แต่ทว่าตอนอายุ สิบสอง เขาอายุแค่ สิบสอง ปี และเขาไม่เคยเห็นแววตาแบบนี้มาก่อน ในเด็กอายุ สิบสอง ปี ในที่สุดใช้เวลาเกือบครึ่งนาที ท่ามกลางอาการชักเกร็ง รุนแรงทั่วร่างของเขา หลิวเฟิงพลิกตัวใช่ เขาพลิกตัวจากการนอนหงายกลายเป็นคาน ด้วยมือขวาของเขาเขาจับปลายหอกมังกรขาวของเขา และปล่อยให้คมตัดฝ่ามือของเขา แต่เขาเพียงแค่ยืนหอกมังกรขาวตั้งตรงบนเวที จากนั้นใช้มือของเขาจับปลายหอกมังกรขาว หอกมังกรขาว และทุบหอกมังกรขาวของเขาปลายหอกถูกกดเข้ากับพื้น เพื่อให้หอกติดยาวอยู่กับพื้นของเวที ความแข็งแกร่งของหลิวเฟิงอ่อนแอเกินไป หอกมังกรขาวไม่สามารถเจาะพื้นแข็งได้ แต่ตกลงไปด้านหนึ่งกระแทกพื้นด้วยเสียงที่คมชัด เลือดพุ่งออกมาบนฝ่ามือของหลิวเฟิงและบางแห่งถูกตัดออกจนเห็นกระดูกฝ่ามือ เสียเลือดมากเกินไป จางเฉินหยูอยู่ใต้เวทีได้เข้ามาในเวทีแล้ว มาที่ด้านข้างของเฉียวฉีและกระซิบกับเขา เฉียวฉีพยักหน้าและส่ายหัวอีกครั้ง จางเฉินหยูลังเลที่จะพูดแต่เขายังไม่แสดงออกมา มือขวาของหลิวเฟิงยังคงจับไปหอกมังกรขาวไว้แน่น บนแขนขวาของเขามีแสงสีเงินจางๆกระพริบ ซึ่งเป็นพลังของกระดูกวิญญาณของหมาป่าจันทราสีเงิน เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างหอกมังกรขาวอีกครั้ง แต่ทว่าพื้นดินของเวทีนั้นแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ และในขณะนี้เขาอ่อนแอเกินไปจริงๆ เมื่อเห็นเช่นนั้นหอกมังกรขาวก็กำลังจะล้มลงอีกครั้ง ไม่ ข้าไม่มีทางล้มเหลว ข้าอยากจะผ่านการทดสอบ ข้าอยากจะผ่าน หลิวเฟิงตะโกนในใจอย่างรนลาน เขายืนหยัดจนถึงเวลานี้และในที่สุดก็เห็นแสงสว่าง เขาจะยอมแพ้ เพราะความเจ็บปวดในวินาทีสุดท้ายได้อย่างไร จู่ๆหลิวเฟิงก็เปล่งเสียงออกมา เลือดไหลออกมาจากหน้าอกและปากของเขาทันใดนั้นแขนขวาของเขาก็ปะทุด้วยแสงสีเงินพราว ภายใต้การกระตุ้นของกระดูกวิญญาณแขนขวาของม้าป่าพระจันทร์สีเงิน ในที่สุดปลายหอกมังกรขาวก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ด้วยแสงสีเงินจากนั้นเขาก็ยืนอยู่บนเวที ด้วยแขนขวาของเขาหลิวเฟิงดึงร่างกายที่ปวกเปียกของเขาขึ้นอย่างรุนแรง ด้วยมือขวา เขาดึงร่างกายของเขาขึ้นทีละน้อยจากนั้น ก็ยกมือขึ้นทันที จับหอกในตำแหน่งที่สูงขึ้น และดึงร่างกายของเขาขึ้นอีกครั้ง ร่างกายถูกดึงขึ้น หลังจากทำเช่นนี้สี่หรือห้าครั้งในที่สุด เขาก็ยืนขึ้นโดยพึ่งพาหอกมังกรขาวใช่ แม้ว่าเขาจะแขวนหอกมังกรขาวไว้ที่นั่น แต่เขาก็ยังยืนขึ้น บนเวทีมีคราบเลือดขนาดใหญ่ อาจารย์ ข้ายืนขึ้นได้แล้ว หลิวเฟิงหอบอย่างหนัก และด้วยการหอบเลือดจำนวนมากก็พุ่งออกมา แต่ในขณะนี้เฉียวสีพบว่าเขากำลังยิ้ม และเด็กคนนี้กำลังยิ้มจริงๆ วินาทีต่อมารอยยิ้มบนใบหน้าของหลิวเฟิงก็แข็งทื่อ ครั้งนี้จางเฉินหยูรีบวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเล และรีบวิ่งไปข้างหน้าเขา ความแวววาวสีขาวที่อยู่ข้างหลังเขาบานออกและรัศมีสีขาวน้ำนม ขนาดใหญ่จำนวนมากก็พุ่งเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเข้าสู่ร่างกายของหลิวเฟิงที่หมดสติ ช่วยให้เขาซ่อมแซมร่างกายของเขา จางเฉินหยูอดไม่ได้ที่จะหันกลับมา จ้องไปที่เสี่ยวฉีและพูดว่า เจ้าใจร้ายเกินไป อาการบาดเจ็บของเขาร้ายแรงถึงชีวิต แม้ว่าจะช่วยเขาได้ แต่ก็ไม่สามารถรักษาได้ ในระยะเวลาอันสั้น ไม่มีทางที่เขาจะเข้าร่วมการประเมินแบบครอบคลุม ในภายหลัง เขาจะสอบได้อย่างไร เขาจะเข้าโรงเรียนของเราได้ไหม เสี่ยวฉีพูดอย่างเฉยเมยว่า เราจะเป็นวิญญาจารย์ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องอดทนต่อความยากลำบาก เด็กคนนี้ไม่มีพรสวรรค์ ถ้าเขาไม่มีความภาคเพียร เขาจะมีคุณสมบัติเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้อย่างไร จากเขาข้าเห็นความมานะบากบั่นและในที่สุดชั่วขณะหนึ่ง สิ่งที่เขาแสดงออกมาไม่ใช่ความไม่พอใจ แต่เป็นรอยยิ้ม นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเขามีจิตใจที่อบอ้อมอารีและใจดี เป็นเพียงการประเมินนี้ และไม่สำคัญว่าเขาจะเข้าร่วมในการประเมินที่ครอบคลุม ในภายหลังได้หรือไม่ มันคืออะไรยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากข้าทำสิ่งนี้ ข้าจึงมีวิธีการเยียวยาโดยธรรมชาติ ขณะที่เขาพูดเขาก็มาถึงด้านข้างของจางเฉินอยู่แล้ว โดยยื่นมือขวาออก กลีบเรียวสีทองซีดปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา กลีบดูเหมือนม้วนเข้าหากัน ยาวและค่อนข้างเรียว กลิ่นหอมจางๆโชยออกมา และสีทองอ่อนๆทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่าลมหายใจแห่งชีวิตทั้งหมดกำลังหลั่งไหลเข้ามา เสี่ยวฉี นี่คืออะไร จางเฉินยูอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างเมื่อเห็นกลีบดอก นี่มันมีค่าเกินไปไม่ใช่งั้นเหรอ เสี่ยวฉียิ้มเล็กน้อยและพูดว่าของมีค่าควรใช้ในสถานที่ที่เหมาะสม ข้าชอบเด็กคนนี้มาก ข้าไม่ได้คาดหวังว่าในหมู่นักเรียนครั้งนี้ จะมีคนทำให้ข้าประหลาดใจ เฉินหยู เจ้า เจ้ารู้ไหม ย้อนกลับไปตอนที่ข้ามาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าก็โชคดีสามารถเข้าสอบได้เหมือนเขา แต่ตอนนั้นข้าบอกตัวเองว่า ไม่ว่ายังไงข้าจะเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไดเคอร์ให้ได้ และข้าต้องทำให้ได้แน่ๆ ข้าเลือกเส้นทางเดียวกับเขาในตอนนั้น มันเป็นตัวเลือกนี้ แล้วข้าก็ผ่าน และสิ่งที่เขาทำในวันนี้ดีกว่าตอนแรกๆ เพราะอาจารย์ของข้าในตอนนั้นไม่ได้โหดร้าย อย่ามองแค่พรสวรรค์ธรรมดาธรรมดาของเขา แต่ด้วยหัวใจแบบนี้โรงเรียนซือไดเคอร์ได้ให้โอกาสเขามากเกินไปในอนาคต อนาคตของเด็กคนนี้จะไร้ขีดจำกัด อาจเป็นเพราะภูมิหลังของข้าเอง ข้าจึงไม่ค่อยสนใจเด็กที่เก่งและมีความสามารถโดดเด่น แต่ข้ากลับชอบเด็กที่มีความมุ่งมานะอดทน และใจดี ข้าไม่ต้องการแค่ยอมรับเขาในฐานะศิษย์ ข้าต้องการรับเขาเป็นลูกศิษย์ของข้าด้วย ดังนั้น กลีบดอกไม้นี้จึงเป็นของขวัญของข้าที่ให้เขา ในขณะที่พูดเขาได้มอบกลีบดอกไม้ไว้ในมือของจางเฉินหยูแล้ว เจ้าทำงานอย่างหนักด้วยความตั้งใจที่ดี จางเฉินหยูยิ้มเล็กน้อย แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเหลียวเฟิงจะร้ายแรง แต่ด้วยกลีบดอกนี้ไม่ว่าอาการบาดเจ็บจะรุนแรงแค่ไหน ก็จะไม่เป็นปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเด็กยังเป็นเด็กและตอนนี้ เขาสามารถรับกลีบดอกได้ แต่ความช่วยเหลือของเขานั้นไม่ง่ายเหมือนการรักษา ณที่โรงแรมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำไมหลิวเฟิงยังไม่กลับมา มันเกือบจะมืดแล้วหลานเซียนหยูมองดูท้องฟ้าข้างนอกอย่างใจจดใจจ่อแต่ทว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นใหญ่เกินไป แม้ว่าเขาต้องการค้นหา เขาก็ไม่รู้ว่าจะตามหาหลิวเฟิงได้ที่ไหน จีฮงบินกล่าวว่าอย่างกังวล ไม่น่ามีปัญหา เป็นเรื่องดีที่เขาไม่ได้กลับมาเป็นเวลานาน มันพิสูจน์ได้ว่าเขายืนหยัดในการทดสอบจิตตานุภาพ เป็นเวลานานและความเป็นไปได้ ในการผ่านนั้นยิ่งใหญ่กว่าโดยธรรมชาติ ตกลง ข้าหวังว่าเขาจะผ่านไปได้ หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูด เฉียนเล่ย ก็อยู่ที่นี่ด้วย และทุกคนกำลังรออยู่เหมือนกัน ในขณะนี้มีเสียงเคาะประตู อาจารย์โรงเรียนเทียนหลัว อยู่ที่นี่หรือไม่ มารับนักเรียนของท่าน จีฮงบินกระโดดขึ้นแทบจะทันที เปิดประตูแล้วรีบออกไป หลังจากนั้นไม่นานหลิวเฟิง ซึ่งดวงตาพร่ามัวก็ได้รับการช่วยเหลือกลับมา เมื่อหลานเซียนหยูและเฉียนเล่ยเห็นเขาเต็มไปด้วยเลือดและเสื้อผ้าของเขาขาดวิ่น พวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ หลิวเฟิง หลานเซียนหยูรีบลุกขึ้น แต่จีหงบินยกมือขวางไว้ ไม่ต้องห่วง เขาไม่ได้เป็นอะไร จีหงบินพูดด้วยเสียงทุ้ม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ